สอง player
คือสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม เอ่อ Home Error ใช่ไหม
โอเคแอโร่ถ้าอ่านไม่ผิด มาเร็วมีดัง เราอยู่ในห้องสองคนแต่มีเพื่อนจองไปแล้วอะทำไงเนี่ย
นี่โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเร็วๆนี้เรามาแก้มือกัน ไปเลยทำไมให้ถึงนายเดินช้าจังเลย
ก็ฉันแหลกอะดิ
เกมนี้มันกินมันแบบมันเครื่องในรับไม่ค่อยไหว
รับไหวอยู่มันมัน มันก็แค่
Me and your mother will be leaving now.
map โง่ๆแบบหนึ่ง
Remember what we told you.
เออ map ที่มีโมเดล โง่ๆนะฉันไม่
Don't open the door for any strangers.
ได้หมายถึงตัว map
Keep the noise down, keep the curtains closed, and make sure you do those chores.
คราวนี้ฉันจะไม่ เผลอถือ เออไอวิทยุนั่น
นายฉันจำไอ้สองคนนี้ก็คือพ่อแม่ของเราในเกมตะกี้ที่เราเล่นด้วยนะ
ในเกมเมื่อกี้ที่เราเล่นมันชื่อว่าเกมมันชื่อเกมว่าอะไรนะ
เออ
เอ้ยอันนี้คำว่าอะไรสตาร์ทอะอะไรนะ
เดี๋ยวฉันไปปริ้นหนังสือแล้วกันนะ
ไอ้แย่งหน้าที่ฉันอีกได้เหรอ
ฉันชอบปริ้นอะ paper
ฉันขอหาวิทยุโอเคแซ่วิทยุแล้วแล้วไฟฉายหน่อย
มีดังมันปริ้นไงวะ
กด ไปที่
ไฟฉายตรงนี้นะเนี่ย
คราวนี้เราอย่าให้เราให้ภารกิจ
นายฉันปริ้นไม่เป็นอะ
เราเราอย่าให้ภารกิจทำความ
นายปริ้นให้ฉันหน่อย
เออนายก็แค่นายหยุดถือก่อนนายก็กด นายก็ไปยังไงเอาเอาให้ลูกไอ้ให้ลูกตรงนี้มันตีลูกมันกดตรงกลางเลยมันเออนั่นแหละ
โอเคเอา flashlight
เอ้ยนี่มันไดนี่หว่าลืมไป
นายมี flashlight ตรงนี้กันนะเห็นไหม
ไม่เป็นไรฉันเก็บมาแล้วนะ
ฉันเอาค้อนไปต่อมันก่อน ฉันเอาค้อนไปต่อหน้าต่างก่อนนะ
เคลียร์ไหม นี่ก็มีไฟฉายเหรอ ฉันขอฉันขอซ่อนฉันขอทำหน้าที่ซ่อน
อาจจะซ่อนที่ไหน
ฉันขอซ่อนด้านบนได้ไหม
ถ้าแต่ฉันอยากซ่อนด้านล่างแต่ฉันอยากซ่อนด้านบนนะดีไหมล่ะ
เออมีเป็น
ฉันเป็นคนชอบซ่อนด้านบน
ฉันไม่ค่อยถนัดด้านบนนะสิเอ้ยไม่ใช่ฉันไม่ค่อยถนัดด้านล่างนะสิเอ้ยนายนายมาปิดตรงนี้นะ เอ้ยฉันแอบด้านล่างก็ได้นะแต่แค่แต่ฉันอาจจะโดนมันบ่อยหน่อย
ได้ไม่เป็นไรมั้ง
เก็บเก็บคอดิวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ นายจะแอบด้านล่างหรือด้านบนกันแน่เนี่ย
เอ่อ มาจะแอบอะไรอะ
ฉันแอบได้ทุกที่มั้ง
ฉันขอแอบด้านบนได้ไหมฉันไม่ค่อยฉันไม่ค่อยถนัดด้านล่าง
ได้ ฉันก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน
เออ
ก็คือเราจะอยู่เออเราวัดดีจิตยังเนี่ยยังเนี่ย
ไม่ใช่หนูเก็บไอ้นี่ได้โอเคฉันเก็บค้อนได้แล้ว ฉันเก็บค้อนบนโซฟาได้ครั้งแรก ในชีวิต
ฉันกำลังล้างจานอยู่เลยนาย
ส่วนฉันกำลังทำฉันกำลังไปขึ้นฉันเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปข้างบนน่ะ เราวิ่งตลอดเวลาก็ได้นะแค่มันจะเร็วเกินไปหน่อยนะ
ฉันกำลังล้างจานอยู่
เอาเอาตัวแล้วไฟฉายแต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ
ฉันเอาขยะไปทิ้งแล้วกันนะ เออแล้วก็ไปให้อาหารน้องหมาด้วย นายในในต้องในต้องในต้องไอ้นี่ด้วยนะดัง
ฉันใส่แล้ว
แต่ข้างนอกมันโคตรมืดเลยนะแต่ข้างนอกต้องใช้ไฟฉาย
เราเอาเราไม่ค่อยได้ใช้ไฟฉายเลยฉันพูดจริงๆนะ
แล้วก็เอาขยะทิ้งตรงนี้
ฉันลองโทรสั่งพิซซ่าบ้างได้ไหม
จ้ะ
ฉันไม่เคยสั่งพิซซ่าเลย แต่นายอย่ารับแต่นายอย่ารับนะ พิซซ่ามานายอย่ารับ ให้ขอสั่งพิซซ่าก่อน
ฉันเก็บ ในไอ้นี่ทุกที่แล้วเนาะ
เออ ที่เราสั่งพิซซ่า
Hello, this is Planet Pizza calling. How may I help you?
นายนายฉันขอลองแอบด้านบนบ้างได้ไหมฉันอยู่แต่ด้านบนนะฉันไม่เคยฉันไม่เคยได้แอบด้านบนจริงๆจังๆเลยสัก ครั้ง
Alrighty, could I have the address?
อันนี้ห้องอะไรอ๋อห้องน้ำห้องน้ำ
Alrighty, the pizza will be delivered soon.
ไม้กวาด อยู่ตรงไหนนะ
Have a cheesy day.
โอเค
มีดัง
ไม่กวาดอะไรยัง
จะไม่ มีดังฉันรู้แล้วฉันแอบด้านบน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนใช้วิทยุล่อมันขึ้นมาแล้วนายก็จัดการด้านล่างเลยโอเค
เลยยังไงอะ
ก็คือฉันจะใช้วิทยุล่อมัน
ไม่วิทยุทำให้มันยืนนิ่งๆเฉยๆนาย
อ้าว
มันมันไม่ได้ล่อ
แต่ข้างล่างของเยอะดีนะ แอปเปิลทำอะไรได้มั้ง
แอปเปิลเหรอไม่รู้เหมือนกันแฮะ แอปเปิลไม่รู้อะไอ้พวกของกินนี่มันไม่ค่อยรู้ความสามารถมัน
นายนายนายลองแอบข้างล่างดูปะล่ะ
เออ <laughs> ฉันไม่ค่อยกล้าเลย
นายต้องกล้าเหรอมีดัง เดี๋ยวฉันเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฉันแอบข้างล่างให้ตาต่อไปโอเค
ได้ มันไม่กดที่ช่อง A ได้ด้วยอะ อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอย่างนั้นนั่นอยู่แล้วแล้วมันแอบในห้องน้ำตรงไหนวะเนี่ยอ๋อในอ่างน้ำในอ่างน้ำเนี่ยนะ
เออ เออฉันหาโค้ก
มันมองไม่เห็นจริงๆดิในอ่างน้ำตรงเนี้ย
ไม่เราฉันหาโค้กกินบ่อยมากเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ
ในห้องน้ำก็มีไฟฉายนะไม่ดัง ในห้องน้ำก็มีไฟฉายเอ้ยนี่ไงโค้กฉันกินด้วยแล้วกันนะ โค้กแล้วนะ
เหลือคือ in the bathroom อะไรนั่น
Sweep the bathroom อ๋อทำความสะอาด bathroom ไปนะ ฉันหาโค้กกินอยู่นะฉันไม่รู้ว่าทำอะไรได้
ฉันอยู่ในตู้
ฉันทำฉันหาโค้กกินเพียบเลยนะ
ให้เขาไปแอบใต้ใต้โต๊ะแล้วกันนะมันมองเห็นชัดกว่า
ฉันจะให้ฉันแอบใต้เตียงเลยให้ฉันแอบในห้องน้ำอะไรนะ
แอบแอบในห้อง
ทำไมอ่ะเนี่ย
นายจะได้รู้ไงว่าตอนมาฮอลเวย์มันจะมาอยู่ในห้องน้ำ
นายแล้วเออไอ้นี่อยู่ไหนอะ
อะไรอ่ะ
นายมาจัดการพื้นบนห้องน้ำหน่อยดิมันไม่สะอาด
ห้องไม้กวาดอยู่ในห้องครัว
ฉันวิ่งไป
เด็กๆหิวหรือยัง
หิวแล้ว
พ่อเพิ่งกลับมา
น้องหิว
สวัสดีพี่ดัง
แล้วก็น้องชอบขนมอันนี้ด้วยนะวะ นี่นี่น้องไม่ได้เอาถุงมาให้ดูนี่เอ้ยนี่นี่นี่
หมายถึงว่าอะไร
นี่น้อง
น้องกินเข้าไปเหรอ
ใช่น้องชอบนี่
เบงเบงเหรอ
<laughs> ป้าอ่านออกได้ไงว่ามันชื่อเบงเบง เฮ้ยแอบรอแอบตายโต๊ะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
มาแค่ดูซองมาก็รู้แล้ว
ทำ เฮ้ยหิวหิวข้าว เดี๋ยวก่อน มีข้าวอะไรให้กินบ้างเหรอปะ
นะ
มีข้าวอะไรให้กิน
มันนี่มีผักทอดกรอบ
ฮะไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ผักทอดกรอบ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เอาแต่ไม่เอาไม่เอาไก่เอ้ยไม่น้องไม่เอาผัก
นายจะทำสวอปเอ้ยยังเหลือเหรอ เหลือตรงไหน เอ้า ฉันเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้ว ฉันแอบในห้องน้ำเลยแล้วกัน
อุ้ยมันมาแล้ว อุ้ย มันขึ้นไปข้างบนหน่อย
มันอยู่ bedroom แล้วมันอยู่ bedroom
อืมไป hallway
มันอยู่นี่มันอยู่
หัวเราะทำไมวะ backyard ไปหลังบ้าน ไปหลังบ้านแล้ว living room
มันเปิดไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
ฉันเปิดไฟไปแล้วมันดังอันแรก
ไป hallway
มีดังในออกเลยก็ได้นะ hallway
วิ่ง ก่อน
backyard มีดังออกแอบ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  มีอะไรอยู่ข้างบนอีกไหมไม่ดังนายช่วยดูให้หน่อยมีอะไรอยู่ข้างบนไหมฉันหาหน้าจอไม่ได้ พ่อ
อีตรงนั้นแล้วก็มีสอง
มันไป bathroom มันมาห้องฉัน โอ้น่ากลัวมากเลย
ฉันขอไปเปิดก่อนแล้วกัน ไป backyard เนอะ อุ้ยมันขึ้นไปข้างบน ไป bedroom
ฉันแอบก่อน
ฉันขอไปเปิดก่อนเลย โอ้ ฉันเปิดด้านล่างแล้วสวิตช์อะ
หมดแล้วเหรอหลังข้างล่าง
มีข้างบนแล้วก็มีตรงนู้นน่ะเป็นในห้องครัวหรือเปล่า
มันไป bathroom มันมาห้องฉันนะมีนะ ไหนเขา
ไป bedroom ฉันไม่กล้าออกแล้วตอนเนี้ย
ฉันก็ไม่กล้าเหมือนกันนะ hallway living dining ฉันก็ไม่กล้าเหมือนกันนะ
Bedroom
ฉันฉันต้องไปปิดในห้องฉันต้องไปปิดในห้องนอนแล้วก็ข้างบนใช่ไหมในห้องนอนเหมือนกัน
งั้นรอฉันรอให้ไป bathroom ฉันค่อยย้ายเป็นห้องครัว
มันไป backyard
นายออกมาเลยก็ได้นะ มีทุกอยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวกัน
มันไป hallway ฉันต้องแอบก่อน มันเร็วมากเลยไม่ดังฉันไม่ทันว่ะ
ฉันรอไป bathroom ก่อนแล้วค่อยออกไป kitchen
มันไป dining room
ดีนิ่ง
ฉันไม่กล้าออกฉันต้องออกตอนมันอยู่ kitchen หรือ backyard เท่านั้นเนี่ย มันมันใกล้มันไกลที่สุด
kitchen
ฉันควรออกตอนไหน
นายไม่ควรออกนายควรออกตอนมันอยู่ backyard เว้ยมา living room
โอ้ยมันยากมาก
Kitchen
โอ้ยทำไมมันวนวนจังวะไป backyard สักที
Bedroom
นายออกตอนมาบัน bathroom เหรอ
ฉันออกแล้ว
มันอยู่ข้างๆฉันนี่เองฉันได้ยินเสียงเอาเวอยู่ข้างหน้าฉันเนี่ย
hallway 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 เอ๊ะเอ๊ะฉันขอเปิดสวิตช์เลย อุ้ยนายฉันแอบทันที่อยู่ในห้องครัว
มันไป kitchen
ไป kitchen
ฉันเปิดไม่ทัน
มันอยู่ห้องครัวที่ฉันแอบฉันแอบอยู่หลังตู้เย็น
นายฉันเปิดไม่ทันว่ะ
เหลือสวิตช์อันหนึ่งอะ
ใช่มันมีสวิตช์อันหนึ่งกับท่อแอร์ในห้องใช่ไหม
สวิตช์อีกอันหนึ่งอยู่ในไหนอะ
แต่คือนะหน้าห้องฉันฉันออกไม่ได้จริงๆ
สวิตช์อันหนึ่งอยู่ใน bedroom ด้วย
น่าจะใช่นะ ชิบหายแล้วไม่ดังฉันเข้าไม่ได้ว่ะ ตายไม่ดังฉันตายฉันเข้าไม่ได้ว่ะ มันติดอ่ะ
พยายามกดตรงนี้อยู่
กดตรงไหนอ่ะ
เปิดไฟ
นาย นายเดี๋ยวตาหน้าเรา
ช่วยอะไรว่าการกดตรงนั้นอ่ะอ๋อเราเปิดสวิตช์ไฟซีหมดกันแล้ว ออกแล้วกันนะฉันกลัว
นายเราออกแล้วเข้าใหม่กันปะฉันอยากลองเล่นอีกสักรอบอ่ะ
เออแต่ฉันเลยอยากเล่นเกมอื่นแล้วว่ะฉันเบื่อ
นายขอเล่นเกมนี้สักรอบหนึ่งคราวนี้ฉันขอ คราวนี้ฉันขอ คราวนี้ฉันขออยู่ข้างล่างเองโอเค
อืมได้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 
เข้าใหม่แล้ว เนี่ย
นายเข้าเลย ฉันจอย
ฉันอยากลองอยู่ข้างล่างบ้างว่ามันจะยากแค่ไหนจริงมันไม่ได้ยากเลยนะข้างล่าง
ข้างล่างมีแค่สองสวิตช์นาย ข้างบนก็มีสองสวิตช์เหมือนกันปะ
ข้างบนมีสามนะมีตังมีท่อแอร์ด้วย
ท่อแอร์ไม่ใช่สวิตช์นะนาย
เหรอ ฉันหาห้องสองก่อน
อ่า
ตอนนี้มันสามนี่หว่า
ฮ่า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 
สอง
เฮโยดีนายฉันเข้ามาแล้วอะ
เอา เดี๋ยว คราวนี้ฉันจะอยู่ข้างล่างนะพี่ตัง
ได้ฉันอยู่ข้างบนเอง
ฉันจะทำหน้าที่คอยเปิดสวิตช์
เล็กเออหายายที่คิดถึงจังไม่เจอกันเลย
เคเฉพาะ
โหเล็กแมวมันออกลูกอีกเหรอลูก
ทำไมอ่ะ
ฮะ
หึ
ยายเหมือนได้ กลิ่นมัน
Me and your mother will be leaving now.
ฉี่ เลย
Remember what we told you. Don't open the door for any strangers. Keep the noise down,
เรียนปิดสามวันเหรอลูก
keep the curtains closed, and make sure you do those chores.
โรงเรียนปิดสามวัน เลยโหสบาย เลยดิ แล้วนอนนี่ไหมเนี่ยทำไมไม่นอนอ่ะ อืมทำไมไม่หนาว
ฉันจะอยู่ถึงวันจันทร์นะ
เออเจ๊จะอยู่ถึงวันจันทร์
ฉันอยู่ถึงวันจันทร์แล้วฉันจะกลับวันจันทร์
อือหือ
ฉันหยิบไฟฉายก่อน
แล้วมองเห็นแล้วเนี่ยเล็กไม่หนาวเนี่ยขาเย็นเจี๊ยบเลย
นายปริ้นกระดาษนะ นายจะปริ้นไหม
ไม่ ปิ้นปิ้นปิ้นฉันปิ้น
โอเคงั้นฉันไปปิดก่อน
คุยกับหลานหลานมันสนใจละ
อ่ะ หนู
หิว
รู้เรื่องกันแล้ว
เขารู้เรื่องเขา
โอเค
เขาก้มหน้าก้มตา
ยายมาหาเนี่ยไม่ดีใจเลยเหรอ ไม่คุยกับยายเหรอ
โอ๊ยเอ๊ะฉันกดผิดฉันไม่ได้จะซ่อนฉันกดผิด
ฉันล้างจานแล้วกันนะพี่ตัง ฉันรอล้างจานฉันรักการล้างจานมากเลยพี่ตังมันก็แค่กดค้างไว้นานๆหน่อย นายลองไปให้อาหารกับทิ้งขยะบ้างไหมอ่ะฉันไปมาสองตาแล้วอ่ะ เอาปะล่ะ
ฉันเคย ฉันเคยตอนอยู่กับเพื่อนอะเอาอาหารไปให้หมากับทิ้งขยะ
นายนายลองไปบ้างนายไม่เคยทำตอนอยู่กับฉันเลยฉันขี้เกียจออกไปข้างนอกแล้วด้วยแหละ
ไอ้ฉันฉันโดนฉันเปิดประตูแล้วฉันโดนประตูถีบ
ที่กำลังล้างจานอยู่นะเห็นฉันล้างจานอยู่เหรอ
อืมถ้าในตรงตรงแบ็คยาร์ดมีวิทยุด้วยนะ
ฮะ
แบ็คยาร์ดมีวิทยุด้วยนะหนึ่งอัน
ใช่แต่ว่ามันไม่มีคน
โอ้โหขยะโคตรใหญ่ มองไม่เห็นทาง
นายก็อย่าถือขยะไว้ดิ
เราสามารถเราสามารถไม่ไม่ได้ถือขยะเราขยะทิ้งได้ด้วยเลย
เอาบันไดไว้ทำอะไรวะ
ทำไมนายเดินเร็วจังอ๋อนายวิ่ง
นายไม่ต้องฉันรันอยู่ไงนายเอาบันไดไว้ทำอะไรวะ
นายวิ่ง บันไดเอาไว้ไปแปะตรงตู้เย็นนะเพื่อเพื่อเอาไก่
เอาไปทำอะไร
เอาไป เอาไปใส่ในเตาไง
อ๋อมันเป็น quest อย่างหนึ่งใช่ปะ
ใช่ โค้ชระดับทำไก่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันทำเอง
พันเดอะ ชิคเก้นอินเดอะ เอาอะไร
มันทำยังไงวะมีหลังมันใช้บันไดยังไง
กดนายก็เก็บบันไดดิ
แล้วก็
แล้วก็ไปแล้วก็เอาไปวางตรงตู้เย็น
เก็บบันไดแล้วก็เอาไปวางตู้ยังไงวะนายทำให้ฉันหน่อย
วางหน้าตู้เย็นนายเดินเข้าไปใกล้ๆดิ นายถือบันไดก่อนดิ
อืม ได้แล้ว
นี่ที่ไหนไม่ได้เพราะฉันอยู่ข้างบน
เออไหนวะอันเนี้ย ได้ไก่แล้วปิดด้วยไหมไม่ตังต้องปิดไหมไม่ต้องนะ
ต้องนะ
เตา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 อยู่ไหนวะ นายใครนายไม่ปิดประตูหลังบ้านน่ากลัว เตาอยู่ตรงไหนอะ ไหนอะมีตังเตาอะ
เตา ก็อยู่ตรงไหนตาถั่วเลย
อ๋อ เหรอ
ฉันมองเห็นเนี่ยพื้นในอ่างน้ำมันเป็นสีฟ้า มันจำลองเป็นน้ำบอกแต่จริงแล้วมันคือพื้น สุด
นายคิดว่าฉันควรแอบที่ไหนดีอะ ในตู้ตรงนี้มั้ย
อืม หลังตู้เย็น
หลังตู้เย็นมันง่ายกว่าเหรอ
อืม
มันมีสวิตช์ตรงไหนบ้างฉันขอสำรวจดูก่อน
มีสวิตช์ตรงที่ห้องครัว
แล้วก็
แล้วก็ตรงห้อง living room
ตรงไหนวะห้องลิฟต์
จะอยู่ข้างๆมันจะอยู่ข้างๆฝั่งซ้ายของที่ปริ้นอะ ไม่ได้เอาอันนี้มาใส่เลย
แล้วมันมีที่แอบตรงไหนใกล้ๆป่ะตรงเนี้ย
อะไรอะ
มันมีตรงนี้ว่ะที่ใกล้สุดที่แอบ นะเดี๋ยวฉันทำหน้าที่จัดการค้อนเองแล้วกัน เออยังไม่มีคนออเดอร์พิซซ่าเลย
นายออเดอร์เลยฉันอยู่ฉันจะทำหน้าที่ข้างบน อ๋อ
ฉันทำการปิดหน้าต่างทั้งหมดก่อน
อะไรอะทำความสะอาดห้อง living room
ใช่ ยังไม่ได้ทำ ฉันมาปิดหน้าต่างอยู่
สามารถกดที่เกาะรูปได้ด้วย หิวข้าวแล้ว มีอะไรให้น้องกินบ้างอะมัน
รอทำอยู่บอกให้กินกลางวันเยอะๆทำไมไม่กินอ่ะ
คือหนูกินกลางวันเยอะๆไม่ได้เพราะมัน หนูไม่ชอบเส้น กด
นายนาย
ไม่มี
ไม่ชอบก็ต้องกินเราจะกินแต่อันที่ชอบไม่ได้หรอกเราเลือกกินไม่ได้ไม่ได้มีตังค์ซื้อขนาดนั้น
แต่นายต้องแต่
แค่กินน้อยแค่นั้นเอง
นายต้องไปสวอป
ให้มันกินไข่ชะอมอ่ะไป
ไม่ถืออะไรอ่ะ
ไม่กวาอะไรดิ
อ๋อฉันมองเป็นดาบเลยตอนแรกฉันมองเป็นดาบไม้
อ่าไปเตรียมตัวอาบน้ำค่ะใครจะอาบน้ำเป็นคิวแรก
นี่ตัวเองพูดด้วยมาดิ
ใครอาบน้ำเป็นคิวแรกเตรียมตัวเลยค่ะ
นาย นายต้องเอาไม้กวาดไป
อ๋อใช่เดี๋ยวหนาวเนาะอาบน้ำเนาะ
จัดการ
อ่ะอีกห้านาทีคิวแรกไปนะอีกห้านาที
โน่นไปอาบป้าป้าไปเปิดใส่ถังตรงหลังห้องน้ำข้างนอกไว้อะค่ะ
ป๊าป๊าเจอยุง
นายดูฉันพิมพ์นี่มาไปกับมาดิ
ไหนฉันไม่เห็น
ฉันตี
นายไปเดี๋ยวฉันออเดอร์พิซซ่าแล้ว
เข้าห้องน้ำอยู่
หมายถึงห้องน้ำข้างหลังอะค่ะ
ตืดตืดตืด
ใครจะอาบก่อนเจ๊หรือน้อง ฮะ
ขอเล่นนี้จบได้ไหมมันเป็นเกมผีนะ เฮ้ยมันมีสวิตช์ในห้องนี้เลยพอไฟดับเพื่อฉันกดสวิตช์เลยได้ไหม
น่าจะได้ ไปแล้ว
ไอ้ฉันกดเลยได้วะ
แต่ฉันกดเลยไม่ได้มันอยู่ไกลเกินไป
มันไปที่ประตูหน้า
อยู่หน้าฉันเลย ฉันต้องรอมันเข้าห้องน้ำไปก่อนฉันถึงจะสามารถเข้าไปได้ นายอยู่แอบอยู่ในไหน
ห้องน้ำ
ฉันไม่กล้าออกแล้วมันอยู่หลังบ้านเลย มันอยู่หลังบ้านอยู่ไปแล้ว เบดรูม
เฮ้ยมันห้องฉันอยู่ดิ ฉันมากดสวิตช์ที่เบดรูมนะฉันเลย
เดี๋ยวฉันออกไปตอนที่มันอยู่บ้าน เอ๊ะมันเห็นแหละ ลองกดปุ่มออกตอนนั้นไปบาธรูม อันนี้รูมห้องฉัน อยู่ไหนเลยโอ้มันอยู่หน้าฉันเลยไม่ได้ บาธรูมแล้ว
มา bedroom ไปดีไดเป็นไป dining room ไปไปห้องครัวเอ้ยไม่ใช่ห้องกินข้าว โอ้ยไปห้องครัว
ฉันอยู่ไหนวะเนี่ยฉันมองไม่เห็นแล้ว
อ๋อนายอยู่ใต้โต๊ะน่ะ ไป คิดว่าต่อไปมา bedroom แน่เลย ไหนว่าไหมคิดว่าต่อไปมา bedroom อ่ะ นั่นไง เขากดสวิตช์ไปสามอันแล้วนะเอ้ย
กดไม่ได้ ฉันตายอีกแล้วอ่ะฉันไม่สามารถกดสวิตช์ในความมืดได้มีนังเครื่องฉันมันมืดเกินไปอ่ะ เราต้องแก้มือใหม่กันอีกกี่รอบวะเนี่ย นายต้องไปกดข้างล่างเองแล้วนะถ้านายอยากทำ แล้วคนที่เล่นคนเดียวมันจะยากขนาดไหนวะเนี่ย
โอเคงั้นฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่เล่นเกมอื่นเลย
เล่น My Person กันไหม
ฉันอยากฟาร์มเนี่ย
แต่ฉันเข้าไม่ได้ดิ เฮ้ยมีตังเล่นเกมนี้ด้วย
เดี๋ยว
ห้าทีย่างปลาคิวแรกไปมีประดับดาวให้ด้วย
ใคร
ตามย่าบอก ก็คือเสียใจจะได้แพ้เล็ก
เดี๋ยว
ไม่ใช่ปลาไม่ถึงเจ้ น้องทำเองแล้ว
โอ้ sorry
น้องล่าสองทีแล้วก็เสร็จละ
ใช่ จะอ่านหมวด story เป็นหมวด story
ลุงเติ้ลลุงเติ้ลสั่งมีตังอาบน้ำใช่ไหมเจ๊ก็เดินลงมาข้างล่างชั้นล่าง
มา
เดินเดินขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอาบเสร็จแล้ว
เร็ว
มีตังอาบเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยวใส่เกงใน
เอาไปชาร์จไว้เอาไปชาร์จไว้ก่อนอาบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเรียนหนังสืออีกรอบหนึ่ง แล้วก็กินข้าว ชาร์จเองครับ
เอาวางไว้ก่อน